Run.
สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็อยู่กับกระบะนะคะ พันแก่ง Ford Ranger XL Plus เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 752,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 นะคะ มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 385 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะมีสีสีให้กับลูกค้าเลือกนะคะ จะมีสีขาวนะคะ สีดำสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีแดงนะคะสำหรับชุดแต่งในวันนี้ก็จะมาเป็นชุดงานของ F150 Spider นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะทีละจุดกันเลยนะคะ เริ่มที่ชุดงาน F150 Spider เลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เขาจะทำเป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ในตัวฟอนต์ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้สีไหนนะคะ เป็นดีไซน์ไหน เราสามารถออกแบบได้ทุกชิ้นงานเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ LED 3 จุดให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะคะ ไม้ก็จะทำงานขึ้นมาใหม่เลยนะคะ เอากันชนตัวเดิมออกนะคะ ใส่เป็นตัวกันชนชุดงานของเขาเลย จะทำเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ เพราะว่ารุ่น XL Plus ของเราจะไม่มีไฟตัดหมอกเข้ามา อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะของไฟตัว C ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ F150 Spider นั่นเองนะคะสำหรับตัวไฟนะคะจะเป็นไฟหน้า Mustang แบบเต็มระบบเลยนะคะ ไมค์จะใส่เป็นคีบ Mustang นะคะ3คีบพร้อมตัว Daylight ใส่เป็นตัววงแหวนทรงกลมพร้อม Daily Eye สีแดงให้กับลูกค้านะคะ ถัดมาชิ้นงานด้านบนนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวเตี้ยนะคะ จะทำเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ตัดด้วยดำด้านแล้วก็สีขาวนะคะ สกู๊ปลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีตัวเตี้ยตัวสูง แล้วก็เป็นตัวฟิตที่เต็มฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชิ้นงานต่อมาเลยนะคะ สำหรับตัวชิ้นงานต่อมาตัวนี้ก็ยังเป็นชุดงานของ F150 Spider นะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาดเรียบแบบนี้เลย ลูกค้าจะใส่หมุดก็ได้ไม่ใส่หมุดก็ได้นะคะ ที่เห็นโหดๆออฟรถแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยเป็นยาง Monster AT3 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ลายแม็กจะเป็นลายดอกไม้นะคะ จะเล่นเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ เพราะรถคันนี้จะเน้นเป็น ในสไตล์ที่ว่าขาวดำแดงนะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์ อันนี้ลูกค้าก็ออกแบบเองนะคะ ก็จะเป็นตัว Ranger แล้วก็จะมีสายฟ้าออกมาประมาณนี้นะคะ คือสวยแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยนะคะสำหรับด้านบนนะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวราวหลังคาสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้คือแต่งออฟโรดยังไม่พอ ยังแต่งใน ไลฟ์สไตล์ของ Wildtrak ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัว sport bar นะคะ เป็นทรงของ Wildtrak นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นงานเทียบนะคะ จะไม่ใช่ของแท้นะคะ สำหรับตัวไฟด้านหลังนะคะ ไม้จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความสปอร์ตออฟโรดให้กับตัวท้ายรถนะคะ สติกเกอร์นะคะ เราก็จะตัดให้ด้วยนะคะ จะเป็นดำนะคะ แล้วก็แดงแบบนี้เลยสำหรับตัวกันชนนะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็จะมาเป็นงานของแฮมเมอร์มีห่วงลากจูงพร้อมยางกันกระแทกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มีบล็อกไฟนะคะทรงสปอร์ตแบบนี้ให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไมค์ก็จะติดตั้งในส่วนของตัวกล้องถอยนะคะ แล้วก็ตัวจอ Android 9 นิ้วนะคะ เข้ามาให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถแบบว่าเชื่อมต่อ iOS หรือว่า Android Auto ก็คือเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง แล้วก็ใส่ในส่วนของเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือภายในก็คือพรีเมียมมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยที่ 089 นะคะ 2424073 นะคะ มายินดีให้คำปรึกษา อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหน เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราสามารถออกแบบได้ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับในเรื่องการบริการของไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะโอเค เดี๋ยวไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ เพราะตอนนี้ก็คือฝนก็คือเริ่มลงเม็ดแบบว่าแรงมากๆแล้ว แต่ก็ยังอยากจะรีวิวรถหล่อๆเท่ๆให้กับลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ต้องขอตัวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ